สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานบวก พลังงานออร่าให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาทุกคนอย่าเพิ่งแปลกใจนะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ อันนี้นะคะ ขอบคุณคนที่นะคะเข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ คนที่ไม่ข้ามโฆษณาในไลฟ์มีดีในดี มีร้ายหรือว่าในดีมีดียิ่งขึ้น วันนี้อาจจะดูผ้าปูแปลกๆใช่ไหมนะคะ ผ้าปูเราไม่ได้เอามาผ้าปูนะทุกคน อันนี้นะคะ วันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย อยากเอาท่านมาโชว์อะไรอย่างเงี้ย เทพนะคะ สี่หูห้าตาหรือว่าท้าวอินทร์แปลงนะคะ ถ้าใครอยากอนุโมทนาก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอกับท่านนะคะ ทุกคน ถ้าถ้าทุกคนอยากได้อะไรก็ เราจะพัก ไม่พูดนะคะ ขอให้ทุกคน โอเคค่ะนะคะ เทพสี่หูห้าตาหรือว่าท้าวอินทร์แปลงนะคะ หลายๆคนก็เคยไปไหว้ท่านแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็ได้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาโชว์เนอะทุกคนเนาะนะคะ ตอนเราทำธุรกิจใหม่ๆนั่นเองนะคะ ตอนเราทำธุรกิจใหม่ๆเราก็ไปไหว้ท่านมา ตอนที่เขาบอกว่าดาวราหูย้ายนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ เราก็เลยมานะคะ เอาท่านมาช่วยเปิดนะคะ วันนี้ว่านะคะ เทพสี่หูห้าตานะคะ จะนำพาสิ่งใดให้กับทุกคนจะเป็นคำตอบอะไร บางคนตั้งคำถามไปแล้วคุณตั้งคำถามแต่คุณอยากได้คำตอบ ก็เลยเชิญเทพสี่หูห้าตามาช่วยนะคะ ท่านเป็นคนประทานความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทุกคนทุกคนดูนะ นะคะ คุณขอเลขขออะไรได้เลยนะคะ เห็นถุงเงินกับท่านไหมคะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เทพสี่หูห้าตา ทางไปธุรกันดารมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าเราก็สู้ชีวิตมากเลยตอนนั้นนะคะ มาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขอเทพสี่หูห้าตามาช่วยเปิดนะคะ ตั้งคำถามแล้วใช่ไหมทุกคน นี่คือคำตอบที่ท่านจะมอบให้ทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะตรงใจกับทุกคนหรือเปล่านะคะ มาค่ะ ขอให้ท่านมาช่วยเปิดนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทุกคนนะคะขออะไร แต่ท่านจะให้คำตอบกับทุกคนนะคะ ที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้ที่มีจริตตรงกับนะคะท่านนะคะ ท่านจะสื่อ ท่านจะมาช่วงกลางคืนนะคะ ทุกคนนะคะ ท่านจะลงมาช่วยทุกคนในช่วงกลางคืนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราทำก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ขออนุญาตค่ะ อ่ะมาดูตัวตนของทุกคนที่เป็นเข้ามาดูนะคะ วีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังลงมือทำงานค่ะ คุณกำลังศึกษาเรื่องการเงินอยู่นะคะ และก็ลงมือทำในด้านการงาน คุณจะประสบความสำเร็จ บางทีนะคะ คุณก็คุ้นคิด ตื่นรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จไหม คุณยังลังเล บางคนก็ตื่นรู้แล้ว บางคนก็ยังลังเลอยู่นั่นเองนะคะ แล้วท่านอยากมอบอะไรให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ ท้าวอินทร์แปลงนะคะ หรือว่าพระอินทร์แปลงกายลงมา นั่นเองนะคะ ทุกคน ท่านเป็นพระอินทร์แปลงกายลงมานะคะ ตามคนเหนือเขาจะมีความเชื่อและศักดิ์สิทธิ์ท่านมากเลยนะคะ มาค่ะ ท่านอยากมอบอะไรให้คุณมาดู ก้าวไปข้างหน้าค่ะนะคะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ท่านบอกว่าให้คุณน่ะนะคะ ก้าวไปข้างหน้า ทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยาน ความมุทะลุนะคะ ความเป็นนักรบของคุณมันมีสายเลือดนักรบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ มันมีนักเลือดสายรบอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทะยานไปข้างหน้าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งมันจะดีเองนะคะ ขอเอาคำพูดของน้องหญิงมานะคะ จริงๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คุณกำลังตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ว่าจะไปจากตรงนี้ดีไหม แต่ท่านบอกว่าอุ๊ยออกมาสอดคล้องเดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้านะคะ ไปหาสิ่งที่มันมี passion มันมีพลัง มันมีไฟให้กับคุณนั่นเอง แปดถ้วยถามมันว่ามันดีไหม มันก็ดี แต่บางทีมันหมด passion มันไม่มีไฟจากตรงนี้แล้วนะคะ คุณกำลังเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่มี passion หมดไฟแล้วในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ วี นะคะ ออกไปหาเงินค่ะ <laughs> ตรงไหมคะ เดินออกไปหาเงินบางคนนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ท่านบอกว่าการเงิน คุณต้องการร้องขอเงินใช่ไหมคะ กับท่าน ท่านบอกว่าเงินของคุณจะได้มาด้วยการทำงานนะคะ ไม่ได้มาแบบฟรีๆนะคะ การทำงานเท่านั้นถึงจะมีเงินเข้ามานะคะ นะคะ ถ้าคุณยังอยู่นิ่งเฉยๆ เงินก็จะไม่เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นต้องทำงานนะคะ คุณเรียนรู้ตั้งแต่เด็กแล้วเห็นไหมคะ คุณวาดไว้ว่า เอ้ย คุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ มาดูต่อค่ะ ช่องทางนะคะ ท่านจะเปิดช่องทางให้คุณเห็นช่องทางในการทำเงิน ช่องทางในหาเงิน ท่านจะมามอบโอกาสดีๆในด้านการเงิน คุณจะมองเห็นช่องทางในการหาเงินมากยิ่งขึ้น เหมือนที่ตอนเด็กๆ ถ้าใครแบบอยู่ต่างจังหวัดจะมีหิ่งห้อยใช่ไหมคะ จะเห็นแสงไฟหิ่งห้อยคอยนำทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณจะเห็นช่องทางนะคะ ในการทำธุรกิจของคุณอย่างง่ายดายเลยนะคะ ตำแหน่งงานก้าวไปสู่ข้างหน้า ตำแหน่งงานใหญ่ๆ โอกาสใหญ่ๆ เป็นเจ้าของธุรกิจกำลังรอคุณอยู่ เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างนะคะ รอคุณอยู่เงิน สิบล้าน ยี่สิบล้าน รอคุณอยู่ข้างหน้า จงทะยาน และก็มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำนะคะ งานของคุณนี่แหละ ที่คุณเดินออกมานี่แหละ ทำ ทำจนมีความชำนาญ ไม่มีคำว่าพร้อมนะคะ มีแค่ลงมือทำแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ ตราบใดที่รอความพร้อมคุณก็ไม่เจออะไรหรอกค่ะ แม่หมอบอกเลย ตราบใดที่คุณรอความพร้อมนะ คุณจะไม่ได้อะไรเลย นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะคะ ตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ ตำแหน่งที่โอกาสก้าวหน้ามีเยอะนะคะ เมื่อคุณได้นะคะ เดินออกมาจากสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกคุณเลยนะคะ นี่คือเทพสี่หูห้าตาเป็นตัวแทนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกคุณว่าสิ่งที่ท่านมาบอกคุณตั้งแต่ตอนแรกคือใช่นะคะ เดินออกไปนะคะ แล้วคุณจะหางานทำ บางคนตกงานนะคะ ออกไปหางานทำค่ะ แล้วจะได้งานนะคะ นะคะ แล้วยังไงต่อคะ โอกาสใหม่ๆ คุณขอโอกาสใหม่ๆจากท่านใช่ไหมคะ บางคนขอความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณได้รับตำแหน่งใหญ่แน่นอนนะคะ ถ้าคุณออกไป ไปสู่จุดมุ่งหมาย ไปสู่คนที่เขามีภูมิความรู้เยอะๆนะคะ ไม่ต้องแคร์ใครจะมาว่ายังไงนะคะ เป็นตัวของตัวเองพอนะคะ โอกาสใหม่ๆ คุณขอโอกาสจากท่าน ท่านให้โอกาสท่านรักคุณนะ ถึงท่านไม่รู้จักคุณก็ตาม เพราะว่าท่านเป็นพระอินทร์ลงมาแปลงร่างลงมานั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าท้าวอินทร์แปลงเทพสี่หูห้าตานะคะ ท่านมอบให้คุณแล้ว มอบความสุข มอบโชคลาภ คุณไปขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่จิตใจคุณยังว้าวุ่นอยู่นะคะ เดวิล จิตใจคุณยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ จิตใจคุณบอกว่า เอ้ย จะได้หรอ จะใช่หรอ อะไรเงี้ย ยังแกว่งแกว่งอยู่นั่นเองนะคะ ยังมีบางบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบไม่กล้าตัดสินใจยังลังเล ก็คือยายแหลมนั่นเอง ยายแหลมเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็คือจิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละค่ะ มาฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณไปไหนนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันแบบ เหมือนมีอะไรมาขัดคุณอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ค่ะนะคะ จงเดินออกไปข้างหน้านะคะ เหมือนอัศวินถือดาบ แล้วคุณจะกลายเป็นราชาถือไม้เท้า ราชาที่มีธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง คุณจะมีความสุขในการทำงาน ตอนนี้คุณมองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เห็นไหมคะ เขามองไปข้างหน้านะคะ ชีวิตเขามีความสุขทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ นี่คือราชาตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้เจอความสุขแบบเต็มเปี่ยมนะคะ หนึ่งถ้วย นี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ แบบเหลือล้น ความสุขที่เต็มเปี่ยมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนนี้คุณจะได้รับความสุข คุณขอความสุข คุณก็จะได้รับความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ สุขกายสุขใจสุขทุกอย่างเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณขอ ขอแค่ว่าตัดสินใจให้แน่วแน่ บางคนลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เราก็เลยนะคะ โอ้โห ถ้วยมีแต่ความสุขตังเลยนะคะ ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณ มีแต่ความสุข นับจากนี้คุณจะได้เจอแห่งความสวรรค์ของคุณแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ สุขเล็กสุขน้อยก็สุขแต่มันสุขยิ่งใหญ่เลยค่ะ จะมีโอกาสดีๆ มีหนทางดีๆ มา offer คุณนะคะ อย่างแบบว่าคุณไม่ทันตั้งตัวเลยเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นหนึ่งถ้วยกับเด็กถือเอ่อถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ โอ้ นะคะ คุณต้องตื่นรู้ คุณต้องเรียนรู้ศึกษาตัวเองนะคะ บางทีอ่ะคุณก็คิด บาง คุณเป็นคนแบบว่า บางทีก็คิดมาก บางทีก็คิดเยอะนะคะ บางทีก็ไม่คิดอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนเนี้ยท่านมาบอกว่าให้คุณปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนก็ปล่อยวางได้แล้ว แต่บางคนก็ยังปล่อยวางไม่ได้ นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เลยขึ้นนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะให้คุณคิดก็คือนะคะ วางตัวเป็นกลางปล่อยวาง อย่ายึดติดนะคะ อย่ายึดติด อย่าอคติ อย่า เนี่ยมันมียายแหลมอยู่ ก็คืออย่ายึดติด อย่าอคติ อย่าอะไรทั้งนั้น อะไรที่มันเป็นอะไรลบๆอะค่ะ อย่าคิดนะคะ ให้วางตัว แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณ โลกใบใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้นนะคะ ท่านมอบโลกใบใหม่ก็คือโลกแห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สุขกายสบายใจ สุขที่ดีที่สุดคือสุขกายสบายใจนั่นเองสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ โลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเปิดขึ้นแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จงเดินทางออกไปหาจุดมุ่งหมายที่คุณใฝ่หา อย่าอยู่กับที่นะคะ จงเดินทางพัฒนาตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาวันนี้คุณพัฒนาตัวเองเท่านี้ พรุ่งนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เพราะทุกวันนี้คู่แข่งคุณเยอะนะคะ เพราะทุกอ่าทุกคนเห็นแล้ว แล้วคุณจะได้โชคลาภนะคะ แล้วคุณจะได้นะคะ นี่คือโชคลาภที่คุณจะได้รับ ท่านประทานให้คุณเป็นโชคก้อนใหญ่เลยนะคะ ท่านประทานให้คุณเป็นโชคก้อนใหญ่ โชคลาภแบบฟุกๆ คุณจะได้รับเงินแบบฟุกๆในเร็ววันนี้ค่ะ คุณจะได้รับเงินแบบฟุกๆในเร็ววันนี้นะคะ เราบอกได้เลยนะคะ สู้ไปข้างหน้าค่ะนะคะ สู้ไปข้างหน้า ความทะเยอทะยานดีที่สุดนะคะ บางทีคุณก็ทะเยอทะยานมากเลยนะ เราบอกเลย คุณเป็นคนที่ทะเยอทะยานมาก คุณจะได้พบกับใครบางคน คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ คุณจะได้พบกับใครบางคน แล้วมีหุ้นส่วนมาเจรจาต่อรองกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ สามเหรียญเนี่ย มันจะมีหุ้นส่วนทางด้านการเงินเข้ามานะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ความสุข ราชินีถือเหรียญ คุณจะได้โชค คุณเดินไปข้างหน้าค่ะ คุณได้โชคอยู่แล้ว แล้วการเจรจาต่อรอง เราไม่รู้นะว่าการเจรจาต่อรองเรื่องอะไร แต่ว่าครั้งเนี้ยคุณจะมีความสุข คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ราชินีถือเหรียญคือสตรีผู้มากล้นไปด้วยเงินทอง สตรีผู้มากล้นไปด้วยอัจฉริยะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ความสุข คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ มีงานเข้าเลยค่ะนะคะ วินะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ความสุขนะคะ การงานของคุณ คุณจะมีคนเข้ามาช่วย support ในเรื่องการงาน มีลูกน้องที่ดี มีบริวารที่ดีนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน งานไหนไม่สำเร็จคุณจะไม่ยอมแพ้ นั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ และสิ่งที่คุณจะได้รับคือโชคลาภคุณได้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ แต่ว่านะคะ มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน คุณทำงาน คุณได้เงิน นี่ถ้าคุณไม่ทำงาน คุณก็ไม่ได้เงินนะคะ งานจะมาพร้อมกับเงิน และคุณจะ balance รายรับรายจ่ายได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากท่านคือเงิน นั่นเองนะคะ เงินพร้อมเงินเลยค่ะ กับตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ ตำแหน่งที่ใหญ่ถ้าใครไปขอนะคะ อ่า คุณจะได้นะคะ โห คุณขอท่านเรื่องเงินใช่ไหม นะคะ บางคนนะคะจะได้โชค จะมีโชคลาภเข้ามาหานะคะ คุณขอเงิน มีใครขอเงินจากท่านไหมคะ แล้วคนบางคนก็ขอการมีความสุข คุณจะได้รับโชคจากท่านนะคะ เนี่ยค่ะ หกเหรียญท่านมาประทานให้คุณ แต่ว่าเมื่อคุณได้รับแล้ว คุณจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตอบแทนท่าน เพราะว่าขึ้นสอง เมื่อคุณได้รับแล้ว คุณได้รับโชคลาภแน่นอน การงานการเงิน ท่านเปิดทางให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้คุณสู้ เงินมาล้วนๆเลยนะคะ สำหรับนี้ แสดงว่าคนเข้ามาเนี่ย มาขอเรื่องเงิน แล้วให้ขจัดอุปสรรคปัญหาออกไป อุปสรรคตอนปัญหานะคะ มีนิดเดียวคือตัวของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ความดื้อรั้นของคุณนะคะ นอกนั้น มันไม่มีอะไรแล้วนะคะ คุณได้เดินออกมาจากจุดที่นะคะ ท่านกำลังบอกว่าตอนนี้มันแค่การปรับเปลี่ยน ภายในเดือนสองเดือนเนี่ยชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์มีทรัพย์ มีใครจะถูกอะไร มีใครจะได้รับโชคอะไรหรือเปล่าคะ แล้วโชคนี้บางทีนะคะ การเจรจาต่อรองกับหุ้นส่วนเนี่ย นะคะ คุณขอท่านใช่ไหม ว่าให้ธุรกิจของคุณมีหุ้นส่วนเข้ามา support หรือนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ รุ่งเรือง แล้วได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่มากนะคะ มีบริวารงานของคุณก็พุ่งทะยานไปข้างหน้า แล้วนะคะ เรารู้เลยว่าคุณขอเงินกับท่าน เนี่ยค่ะ ท่านจะประทานเงินให้คุณนะคะ แต่ว่าการประทานเงินเนี่ย มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน เห็นไหมคะ ทั้งที่เราพูดตั้งแต่ตอนแรกแหละนะคะ เช่น ข้อแลกเปลี่ยนอะไรเหรอแม่หมอ ทำบุญให้ท่านค่ะ หรือทำบุญให้กับ สิ่งที่คุณคิดอยากจะทำ แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าคุณได้แล้วท่านเป็นพระอินทร์มาโปรดนะคะ ทำบุญ แล้วก็ถวายท่าน พอคุณได้เงินเยอะขนาดเนี้ย คุณทำบุญ ถวายท่านไปเลย นะคะ บุญกุศลนี้ สังฆทานนี้ แต่เวลาทำบุญนะคะ ได้รับแล้วนะคะ มีพระประจำวันเกิด นะคะ ต้องมีพระประจำวันเกิดถวายด้วย เวลาได้จากท่านนะ ท่านมาบอกว่าต้องมีพระประจำวันเกิดด้วย สมมุติว่าคุณเกิด นะคะ วันจันทร์ ก็เป็นพระวันจันทร์ คุณเกิดวันอังคารก็ว่าพระวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หนึ่งองค์ นะคะ ถวายให้ท่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นสื่อนำทางว่าคุณถวายครั้งนี้ให้ท่านคนเดียวเลย ให้ท่านองค์เดียวเลยนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงอีกแน่นอนนะคะ เราคิดว่าแบบนั้นนะ เราเดานะนะคะ เราเดานะว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ แต่ไพ่อะถูกแล้ว แต่ว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอีกหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ ใช่ค่ะนะคะ การที่คุณเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างตัวตนของคุณก็คือ The Chariot นะคะ คุณเดินออกมาถูกทางแล้วนะคะ และตอนนี้แม้ว่าการเดินออกมานะคะ มันจะประสบปัญหา มันเหนื่อย คุณจะมีมิตรคู่กายนะคะ มีลูกน้องบริวาร บางคนจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติ ทำในโลกออนไลน์ก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าเล่นโซเชียลแล้วเล่นให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะมีทรัพย์ แล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ ที่แน่ๆคุณจะได้โชคจากท่าน คุณขอเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวตอนปิดไลฟ์นะคะ เราจะโชว์ท่านอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เผื่อแบบว่านะคะ บางท่านเข้ามาแล้วยังไม่เห็นท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน จัตติกนะคะ ท่านมองเห็นทุกคนนะ แต่ว่าทุกคนยังไม่มองเห็นท่าน บางคนก็ยังไม่รู้จักท่าน จัตติกไม่ว่าอะไรนะตอนนี้ที่คุณได้เห็นท่านแล้ว ท่านมาโปรดทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นจัตติกท่านให้ความยุติธรรมกับคุณเสมอนะคะ ไพ่ร้าย ไพ่ร้ายก็คือนี่ค่ะนะคะ การ การที่แบบอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็อารมณ์ของคุณ The Devil นะคะ The Devil นั่นเองนะคะ อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อารมณ์จะนำพาให้ทุกอย่างมันไม่ดี มันจะเสียหายนั่นเองนะคะ ทุกคนนอกนั้นดีหมดนะคะ นอกนั้นดีหมดนะคะ นี่ค่ะ ความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ท่านให้โชคให้ลาภคุณเลย โชคใหญ่ด้วยนะคะ โชคใหญ่เลย ท่านให้โชคให้ลาภคุณนะคะ เดี๋ยวเราขอนะคะ คุณได้เดินออกมาจาก passion ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นช่องทาง คุณขอว่าให้คุณได้มีเงินหาช่องทาง มีช่องทางในด้านหาเงิน คุณก็จะมี แถมจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าท่านให้ ให้คุณเลยแหละนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อท่านให้คุณแล้วนะคะ คุณก็อย่าลืมนะคะ คุณก็อย่าลืมว่า เวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อะไรต้องมีการตอบแทนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือ The Devil นะคะ มีแค่นี้เองค่ะไพ่ร้ายนะคะ โอเคค่ะ คุณจะมีโชค มีเงินเข้ามาภายในเดือนหรือสี่เดือนนี้แน่นอนค่ะ นี่คือบางทีคุณอาจจะได้ภายใน สิ้นเดือนนี้ก็ได้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ไม่รู้เราพูด เรารู้สึกแบบนั้น เราก็เลยพูดไปนะคะ คุณอาจจะได้โชคใหญ่ แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้และขึ้นตัวนี้ ปกติหกเหรียญเราจะไม่บอกว่า อะไรอย่างเงี้ย ต้องทำอะไรตอบแทน วันนี้ท่านอยากจะสื่อกับเรามั้งคะ ก็ถ้าคุณได้แล้วคุณก็ ทำบุญก่อนเลยนะคะ เพื่อต่อชะตาชีวิตคุณ เพราะว่าการได้มามันมีการแลกเปลี่ยนนะคะ นะคะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้ก่อนไปนะคะ ขอให้ท่านนะคะ อ่ะ ถ้าทุกคนอยากน้อมรับก็น้อมรับนะคะ น้อมรับนะคะ เม้นว่าน้อมรับนะคะ แล้วก็ เม้นว่าน้อมรับโชคลาภเงินทองตามหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ ขอ โกยเงินจากท่านนะคะ คุณเห็นรูปนี้ไหมคะ คุณโกยเงินโกยเงินเข้าตัวเอง ร่ำรวย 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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โกย โกยเข้าตัวเองนะคะ โกยเงินเข้าตัวเอง นะคะ หรือถ้าคุณดูแบบนี้ คุณก็ป้องที่มือถือของคุณแล้วก็ซิบบอกท่านแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คุณจะได้ดั่งใจหวัง เพราะท่านเป็นเทพแห่งความร่ำรวยนะคะ เทพสี่หูห้าตานะคะ รวยจริงนี่คือยันนะคะ ถ้าได้ดั่งใจแล้วก็อย่าลืมทำตามที่เราบอกนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย